วงกลมเหมือนวงล้อ เส้นโค้งงอมาชนกัน สี่เหลี่ยมสี่เส้นนั้นเรียงต่อกันเหมือนประตู สามเหลี่ยมเส้นน้อยกว่า ช่างแปลกตา ลองวาดดู เด็กๆเฝ้ามองอยู่ จึงได้รู้ว่าต่างกัน สวัสดีท่านผู้ปกครองนะคะ และสวัสดีเด็กๆห้องมะปรางทุกคนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะครูอันก็จะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์กันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมศิลปะกันนะคะเด็กๆ เราไปทบทวนเกี่ยวกับรูปทรงเลขาคณิตต่างๆกันก่อนนะคะ เราไปทบทวนกันเลยค่ะ
รูปแรกเป็นรูปอะไรคะเด็กๆ รูปวงกลม ถูกต้องค่ะ วงกลมมีผิวโค้งเรียบ ไม่มีเหลี่ยม ไม่มีมุม เด็กๆลองคิดดูสิคะ ว่ามีสิ่งของอะไรบ้าง ที่เป็นทรงกลมค่ะ ครูอันยกตัวอย่างนะคะ เช่น ลูกฟุตบอล ส้ม แตงโม นาฬิกา และก็มีอย่างอื่นอีกมากมายเลยนะคะเด็กๆ รูปต่อมานะคะ รูปสามเหลี่ยมค่ะ ประกอบด้วย เส้นตรงสามเส้น มีสามด้าน สามมุม เด็กๆช่วยครูอันคิดหน่อยได้ไหมคะ ว่ามีสิ่งของอะไรบ้างคะ ที่มีรูปทรงสามเหลี่ยมค่ะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ มีหลังคาบ้านนะคะ พิซซ่า หมอนสามเหลี่ยม เต็นท์ เป็นต้นนะคะเด็กๆ รูปต่อมาค่ะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ประกอบด้วย เส้นตรงสี่เส้น มีมุมสี่มุม เด็กๆลองคิดดู และมองรอบๆตัวดูนะคะ ว่ามีสิ่งของสิ่งใดบ้างคะ ที่มีรูปทรงสี่เหลี่ยมค่ะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ มีบ้านนะคะ สมุดหรือว่าหนังสือนะคะ โทรทัศน์ ตู้เย็น เตาไมโครเวฟ และก็มีสิ่งของอื่นๆอีกมากมายเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆก็ได้รู้จักกับสิ่งของที่มีลักษณะรูปทรงต่างๆกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำศิลปะสร้างสรรค์กันนะคะเด็กๆ
คุณครูจะมีใบงานให้เด็กๆใช่ไหมคะ นี่ใบงานก็จะบอกว่าให้เด็กๆวาดภาพต่อเติมรูปสี่เหลี่ยมตามจินตนาการนะคะ เด็กๆก็ต้องคิดก่อนว่าเราจะวาดต่อเติมเป็นรูปอะไรก่อนนะคะ อ่ะคุณครูจะวาดรูปสี่เหลี่ยมอันนี้คุณครูคิดว่าจะต่อเติมเป็นบ้านค่ะเด็กๆเด็กๆลองดูนะคะคุณครูจะใช้ดินสอสีสีเทียนสีดำนะคะคุณครูก็จะมาลากเส้นสี่เหลี่ยม ค่ะแล้วคุณครูก็จะ วาดต่อเติม บ้านต้องมีอะไรคะประตูใช่ไหมคะ แล้วก็ต้องมีอะไรอีกคะหน้าต่าง อ่า คุณครูก็จะวาดหน้าต่าง แล้วก็ต้องมีอะไรคะบ้าน หลังคาใช่ไหมคะคุณครูก็จะทำหลังคาเป็นรูปสามเหลี่ยม อ่าเสร็จแล้วค่ะบ้านของคุณครู แต่ว่าคุณครูขอเพิ่มนิดนึงนะคะคุณครูอยากได้ดอกไม้ต้นหญ้าคุณครูก็จะวาดดอกไม้ด้วยค่ะ อ่า เด็กๆก็ วาดตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ เมื่อเราวาดเสร็จแล้วเราก็ต้องทำอะไรคะเด็กๆระบายสีใช่ไหมคะ อ่าเด็กๆก็ต้องระบายสีให้สวยงามเลยคุณครูขอระบายสีก่อนนะคะ ระบายสีให้เสร็จเลยนะคะระบายสวยๆนะคะใช้หลายๆสีลูก อ่าเสร็จแล้วค่ะบ้านของคุณครู แล้วเด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อนะคะชั้น แล้วก็เลขที่นะคะ เด็กๆวาดตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย